กระบวนการยุติธรรมก็แล้วแต่ถูกเรื่องปฏิบัติในการถูกสอบสวน ในการไม่แยกเพศให้เขานำเข้าไปรวมกันในกระบวนการพูดแค่นี้มันดูง่ายเนาะแต่การทำงานเนี่ยมันยากนะปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมาว่าอ่ะพอไม่มีกฎหมายแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ผิดกฎหมายจริงไหมปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยได้ให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชั้นเล็กชั้นประชาชนทั่วไปเนี่ยมากแล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถจะทำได้และก็ควรจะทำและก็ควรจะทำต่อไปเพื่อความยั่งยืน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องทำให้ lgbtqN plus เนี่ยเข้าถึงสิทธิ์และโอกาสให้ความเสมอภาคและเท่าเทียมกันของความเป็นมนุษย์นี่คือเป็น wording สั้นๆเลยนะพูดแค่นี้มันดูง่ายเนาะแต่การทำงานเนี่ยมันยากนะเพราะงั้นเมื่อการทำงานมันยากเนี่ยเราต้องเข้าไปถึงกระบวนการอะไรกระบวนการที่ทำยังไงให้เขาได้เข้าถึงสิทธิ์และโอกาสนั้นเพราะว่าสิทธิและโอกาสที่เขาเข้าไม่ถึงเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากการถูกเลือกปฏิบัติหมดถูกเลือกปฏิบัติในกระบวนการทางศึกษาให้เรียนตำราที่ผิดๆนะฮะหรือให้ไม่แต่งกายตามเพศสภาพในการรับพระราชทานปริญญาบัตรหรือในการเข้าเรียนเข้าสอบกระบวนการทางสาธารณสุขในการเข้าถึงฮอร์โมนเพศไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยนี่เป็นเรื่องของกระบวนการทางด้านสาธารณสุขนะคะการให้ฮอร์โมนต่างๆกระบวนการยุติธรรมก็แล้วแต่ถูกเรื่องปฏิบัติในการถูกสอบสวนในการไม่แยกเพศให้เขานำเข้าไปรวมกันในกระบวนการทั้งกระบวนการสอบสวนกระบวนการตรวจค้นกระบวนเรือนจำต่างๆการไม่รับสมัครงานเมื่อคำนำหน้าเป็นนายแล้วแต่งตัวเป็นหญิงเราถูกเลือกปฏิบัติในกระบวนการสาธารณสุขกระบวนการศึกษากระบวนยุติธรรมหรือเรื่องของเศรษฐกิจสังคมเนี่ยหมดเลยล้วนแล้วแต่มาจากการถูกเลือกแบบด้วยเหตุแห่งเพศที่เขามองว่ากลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มวิปริตผิดเพศทั้งที่เราก็มีการขานรับออกมาจากสาธารณสุขโลกแล้วว่าเราไม่ได้เจ็บป่วยทางจิตแต่กระบวนการนั้นมันยังไม่ได้คืบคลานจนทำให้ solution ของประเทศไทยเนี่ยมันมีปรับแนวคิดว่าในเมื่อเขาเป็นคนคนหนึ่งแล้วตามธรรมชาติเขาควรได้ความเสมอภาคและเท่าเทียมเท่าๆกับชายหญิงทั่วไป โดยแนวคิดตอนนี้นะฮะเรามีการแก้ไขกฎหมายโดยการเสนอให้ยกเลิกพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีปี สองห้าสามเก้า ให้หมดสิ้นไปมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมาว่าอ่ะพอไม่มีกฎหมายแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ผิดกฎหมายจริงไหมแต่ประเด็นแนวคิดเนี่ยมันมีอยู่สองแนวคำว่าไม่ผิดกฎหมายกับถูกกฎหมายเนี่ยมันต่างกันนะเพราะงั้นแนวคิดตอนนี้ที่มีการทำกฎหมายเกิดขึ้นมันมีอยู่สามกรณีกรณีแรกก็คือกรณีภาคประชาชนกฎหมายจะมีออกแบบในสามช่องทางนะกฎหมายบ้านเราทุกวันเนี่ยจะมาจากสามช่องทางคือหนึ่งยื่นโดยภาคประชาชนหมื่นรายชื่อสองก็คือผ่านพรรคการเมืองที่มีสสไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ท่านต่างพรรคกันก็ได้และสามก็คือผู้รับผิดชอบคือกระทรวงทบวงกรมที่เป็นเจ้าของปัญหานั้นๆผ่านรัฐมนตรีกระทรวงนั้นมากฎหมายจะมีออกแบบแค่สามช่องทางไม่มีมากกว่านี้เพราะนั้นตอนนี้แนวคิดของภาคประชาชนน่ะมีความคิดว่าจะยกเลิกพรบปีสามเก้านี่แหละแล้วเข้าไปสู่กระบวนการของกฎหมายแรงงานฟังดูดีไหม ดี เพราะมันเป็น sex work is work ไงก็ไปแค่แค่กฎกระทรวงก็ไปอยู่ภายใต้กฎหมายแรงงาน ก็อย่างเช่นว่าผ่านประกันสังคม อย่าลืมตอนโควิดนี่เบิกอะไรไม่ได้เลยนะ เพราะถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่ได้ผ่านเรื่องแรงงานในระบบนะ เพราะงั้นกฎหมายแรงงานก็เข้าไปสู่กฎหมายกระทรวง ซึ่งอะไรเข้าไปสู่หลักประกันสังคม และในขณะเดียวกันเมื่อเป็นอาชีพพิเศษเรามองเป็นอาชีพพิเศษใช่ไหมเกี่ยวกับเนื้อตัวร่างกายเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมรัฐก็ต้องเข้ามาดูแล แต่ทางกระทรวงพมหรือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเขาก็ยกเลิกเหมือนกัน แต่เขามีพรบใหม่ชื่อว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ให้บริการทางเพศ เพราะงั้นเราพี่กำลังจะแยกให้ฟังว่าคำว่าไม่ผิดกฎหมายกับคำว่าถูกกฎหมายมันต่างกันแบบนี้เพราะงั้นแนวคิดพรรคการเมืองว่าทำให้ถูกกฎหมายแต่เป็นเป็นเรื่องของ stigma นะวันหนึ่งถ้าเราเกิดเลิกอาชีพนี้แล้วเนี่ยเราต้องอดีตเราเคยมีตีทะเบียนกะหรี่ไว้นะมันเคยมีใช่ไหมถูกยกเลิกใช่ไหมแนวคิดนี้ไม่เป็นที่ยอมรับในประเทศไทยนะแต่สองแนวคิดแรกเนี่ยเป็นที่ยอมรับในประเทศไทยคือว่ากำลังจะเข้าไปสู่กฎหมายแรงงานในระบบกับสองก็คือเข้าไปมีพรบใหม่ในการคุ้มครอง อดีตเนี่ยเขามองเรื่องเพศกับเรื่อง sex ทลายคำสองคำนี้ก่อนนะฮะเพศเนี่ยไม่ได้หมายความถึงเรื่องแค่การมีเพศสัมพันธ์อย่างเดียวนะเป็นเป็นส่วนหนึ่งถ้าถามว่าในอดีตเรามองเรื่องเพศหรือเรื่อง sex เนี่ยเป็นเรื่องการอะไรบ้างลามกขยะแขยงตีค่าด้อยค่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ควรเอามาพูดในที่สาธารณะอะไรต่างๆถูกต้องไหมคือเป็นความสกปรกอะไรต่างๆเลอะเทอะเรามองแบบนั้นว่าเราจะพูดอะไรขึ้นมาจะรู้สึกจะเป็นเรื่องพวกนี้หมดแม้กระทั่งทุกวันนี้ยังยังชอบใช้คำว่าในการจับคนก็บอกสื่อลามกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะซึ่งบางทีมันทำให้เป็น negative feeling แต่พอเรามาพูดถึงในการปัจจุบันเนี่ยเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องของเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของสุขภาพ และเพศเราไม่ได้ถูก specific ว่าบอกเฉพาะเรื่องเพศสัมพันธ์เท่านั้น เรื่องเพศนี่มันเป็นเรื่องรวมหมดเรื่องของสุขภาพ ส่วนเรื่องกรณีของเรื่อง sex ซึ่งคำว่า sex เนี่ยเราไม่ได้ถูกตีความให้ต้องมีการสอดใส่อย่างเดียวนะ จริงๆ รากศัพท์ของคำว่า sex จริงๆเนี่ยทางด้านโลกตะวันตกนะที่เขาบัญญัติเอาไว้เลยนะคำว่า sex เนี่ยหมายถึงคนที่แม้กระทั่งจับมือกันเฉยๆแล้วเรามีความเสน่หากันเนี่ยเขาก็หมายถึงเรามี sex ด้วยกันแล้วนะเราจับมือถือแขนกันด้วยความรักเนี่ยด้วยความเสน่หาเนี่ยเรามี sex ด้วยกันแล้วนะเพราะงั้น sex เนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องการจับไม้จับมือกันนะครับไม่งั้นเขาจะพูดเรื่องการแตะต้องตัวไม่ได้ยินยอมจะเป็น sexual harassment อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับศัพท์ของมันคือแบบนี้มากขึ้นและก็ worldwide มากในยุคปัจจุบันและเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องเพศเนี่ยที่เราไม่ได้ถูกจำกัดคำเอาไว้ว่าการมีเพศสัมพันธ์ยกตัวอย่างง่ายๆเวลานี้ประเทศไทยเรานะสสสนะรู้จักเนะสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพนะเขามีเรื่องของการทำงานพวกนี้กับเรื่องเพศพูดได้พูดเรื่องเพศลดโอกาสพลาดแล้วก็เพศพูดได้เพื่อจะสอนให้คนรู้สึกว่าทักษะที่เราจะพูดกันเรื่องเพศเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็กละและเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็สามารถจะพูดได้และแม้กระทั่งหลักการสอนของตำราเรียนสุขศึกษาและพละศึกษาก็สอนเกี่ยวกับเรื่องเพศนี่แหละและหลักสากลนี้ก็ใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นคำตอบสั้นๆก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยได้ให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชั้นเล็กชั้นประชาชนทั่วไปเนี่ยมากแล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถจะทำได้และก็ควรจะทำและก็ควรจะทำต่อไปเพื่อความยั่งยืน